กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ลักษณะสภาพอากาศช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ และก็ประเทศไทยตอนบนของเราเนี่ยจะได้สัมผัสกับอากาศที่แตกต่างกันค่ะสำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค คลื่นลมทั้งสองฝั่งอ่อนกำลังลงเช่นกันนะคะ ขณะที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคม ลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ช่วงปลายมีนาคมกระบวนการของสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนเกิดขึ้นนี้ส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะ เพราะฉะนั้นเตือนประชาชน ดูแลสุขภาพกันด้วยในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ มาตรวจสอบสภาพอากาศกันเป็นแบบรายภาคกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือ อากาศร้อน แต่ว่าในช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นนะคะ และมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าและมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีเมฆในบางส่วนและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึงร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรนะคะ ยกเว้นฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นลมยังมีกำลังแรงตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สาม เมตรค่ะ ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนและมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ